ค่ะ Welcome to the fourth session of the podcast corner of the O C S C event twenty twenty-five แล้วตอนนี้เนี่ยเอ่อเราอยู่กับน้องศศิการนะคะ หรือว่าน้องจินจิน
ค่ะ
ซึ่งน้องจินจินเป็นศิษย์เก่าของ University of Sheffield ที่อังกฤษ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องจบอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าจบคอร์ส Sustainable Architecture Studies ค่ะเรียนเกี่ยวกับอ่าอาคารประหยัดพลังงานอาคารเขียวหรือว่าการออกแบบเพื่อตอบรับกับอ่าสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
เหมาะกับเหมาะกับโลกในปัจจุบันมากๆ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องก็เป็นนักเรียนทุนกพด้วยใช่ไหมคะอ๋อทีนี้อยากจะให้น้องจินจินเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอ่อเรียนที่เชฟฟิลด์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืมเป็นคำถามที่กว้างมากก็เชฟฟิลด์เนี่ยด้วยคอร์สที่จินไปเรียนเนี่ยมันเป็นคอร์สประมาณหนึ่งปีเนาะก็คือเราจะเรียนกันอย่างเข้มข้น
อืม
<laughs> ก็คือจะมีอ่าแบ่งภาคเรียนออกเป็นสามภาคสองภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นเน้นการเป็นเรียนเลคเชอร์แล้วก็มีการทำอ่า studio design project ส่วนเทอมสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการทำ
อืม
dissertation หรือว่า thesis ค่ะ
อืม
ก็ด้วยความที่มันเข้มข้นมากก็เลยโอเคเรียนอย่างหนักหน่วงแต่เราก็ต้องไม่ลืมที่จะ
ค่ะ
explore เมืองเนี่ยอย่างเต็มที่ด้วยซึ่งเชฟฟิลด์เนี่ย
อืม
อ่าเป็นเมืองที่เอาจริงๆถึงจะเป็นเมืองที่เป็นเมืองที่เล็กแต่ว่าก็มีทุกอย่างที่ต้องการเลยค่ะทั้งร้านอาหารอาหารก็มีทุกประเทศนะไทยจีนอินเดียญี่ปุ่นจะชอบอะไรหากินได้หมดเลยจะแหล่งช้อปปิ้งเสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรก็มีได้ข่าวว่าช่วงที่จินเพิ่งเรียนจบอะมีห้างหรืออะไรสักอย่างที่เปิดใหม่ใจกลางเมืองด้วยค่ะเสียดายที่ไปไม่ทัน
อืม อืม เขาบอกว่าเวลาที่เราเรียนจบมันจะเจริญขึ้นเสมอใช่ไหมคะอ่า
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนจะมีตึกที่เพิ่งอ่าตึกเรียนที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยค่ะซึ่งก็เสียดายไม่ทันใช้แต่เข้าใจว่าน้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยได้ใช้แน่นอน
อืม ค่ะ อืมทีนี้คือข้อดีของการอยู่เมืองเล็กๆมันมันมีอะไรบ้างถ้านอกเหนือจากความปลอดภัยนอกเหนือจาก
อืม
small community อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมันมีอะไรอีกที่เราประทับใจในเมืองนี้
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเชฟฟิลด์แล้วก็รวมถึงบางทีอาจจะเป็นหลายๆเมืองในประเทศอังกฤษเนาะด้วยความที่เป็นเมืองเล็กเนี่ยมันก็เมืองมันจะเป็น walkable city city มากหรือก็คือเป็นเมืองที่สามารถเดินไปไหนมาไหนเองได้ตลอดเลย ก็จินเนี่ยอยู่หอโอเคหอพักเนี่ยจะค่อนข้างถือว่าเป็น city center แหละแต่ว่า
อืม
ตัวตึกเรียนบางตึกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ใน city center ซะทีเดียวดังนั้นเราก็ต้องเดินไปเรียนหรือว่านั่งรถบัสไปเรียนแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันก็ไม่ยากจนเกินไปเราสามารถเปิด Google Map แล้วเดินตามได้เลยแล้วแบบบางทีครั้งสองครั้งเราก็โอเคไปเป็นแล้วเราสามารถนัดเพื่อนไป hang out ไปกินอาหารหรืออะไรเจอกันระหว่างเรียนหรือหลังเลิกเรียนก็ได้อะค่ะ
อืม อืม คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็คือเดินไปไหนมาไหนคน่เดียวได้ปลอดภัยปลอดภัยสบาย
ใช ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องความปลอดภัยก็อยากจะแชร์อีกอย่างหนึ่งก็คือจินน่ะเคยทำงานพาร์ทไทม์ช่วงที่ไปเรียนเพราะว่าเราก็โอเคอยากได้ประสบการณ์หลากหลายรูปแบบเนาะทั้งอ่าทั้งเรียนอย่างเต็มที่เที่ยวอย่างเต็มที่เราก็อยากลองทำงานที่ต่างประเทศด้วย
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งอ่าอันนี้ add on นิดนึงว่าตัวอ่าวีซ่าเนี่ยเขาก็สามารถเปิดโอกาสให้นักเรียนที่ไปเรียนประเทศอังกฤษเนี่ยทำงานได้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอาทิตย์ละไม่เกินอ่าสิบหรือยี่สิบชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ
ทำได้แต่จำกัดชั่วโมงเราจะได้มีเวลาโฟกัสกับการเรียนแต่ก็ยังมีประสบการณ์กับการได้ใช้ชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วจินก็ไปทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารเนาะแล้วก็ร้านอาหารเป็นร้านอาหารไทยค่ะร้านอาหารเขาก็เขาก็ต้อง
อืม
operate จนถึงดึกแล้วพอแบบประมาณสี่ห้าทุ่มเนี้ยจินเก็บร้านเก็บอะไรเสร็จจินก็เดินกลับหอด้วยตัวเองคนเดียวตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่เป็นฤดูหนาวแล้วเนาะมันก็อากาศหนาวมืด
อืม มืดอืม
คือถึงเวลานั้นนะคนเขาก็กลับบ้านปิดร้านปิดอะไรกันหมดแล้วแต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นน่ะจินก็สามารถเดินจากที่ร้านที่ทำพาร์ทไทม์กลับหอได้ด้วยตัวคนเดียวแบบสบายๆปลอดภัยค่ะ
อืม ปลอดภัยอ๋อพี่อยากรู้ว่าคณะอะไรบ้างที่เป็นคณะยอดฮิตของมหาลัยหรือว่าที่มีเด็กๆไทยเนี่ยนิยมไปเรียน
อ่าตอนที่จินไปอะค่ะเจอเพื่อนๆที่เป็นคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเรียนคณะเกี่ยวกับทางสายการแพทย์
อื
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเพื่อนจะไปเรียนด้าน
ม
neuroscience อะค่ะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคอร์สที่ค่อนข้างฮิตเหมือนกันเพราะว่าเพื่อน
อืม ค่ะ
เพื่อนหนึ่งในนั้นน่ะก็เป็นนักเรียนทุน Chevening ด้วยค่ะแล้วก็มีเพื่อนที่ไปเรียนอ่า
อ๋อ
Data Science แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ก็มีส่วนตัวคณะสถาปัตย์เนี่ยจินก็ไปเจอกับอ่ารุ่นพี่เนาะเรียนจบคนละมหาลัยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็คือที่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าไปเรียนที่คอร์สของเชฟฟิลด์นี่เหมือนกันค่ะ
อื
ก็ถือว่าค่อนข้างหลากหลายที่นักเรียนจะเลือกไปค่ะ
ม ค่ะ ก็น้องเลือกไปตั้งแต่คือจะมีน้องตั้งแต่ปริญญาตรีไปเลย
ใช
จนไปจน่ถึงเหมือนน้องจินจินที่เป็นปริญญาโทขึ้นไป
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไปจนถึง พี เอช ดี เลยไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่ณช่วงที่จินไปเรียนนะคะก็คือจะมีบางครั้งที่เอ่อไทย
อืม
community เนาะเขาก็จัดจัดกิจกรรมกันก็จะเป็น
อืม
นักเรียนปตรีปโทปเอกทุกคนที่เป็นชาวไทยเนี่ยก็จะมา hang out มาสังสรรค์แบบทานข้าวหรือทำกิจกรรมด้วยกันนะคะก็ได้เจอน้องๆแล้วก็พี่ๆหลากหลายเอ่อคอร์สด้วยกันเลยค่ะ
อืม ก็ผู้ปกครองฟังแล้วเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่าหนึ่งคือปลอดภัยแหละส่งเนี่ยลูกตัวเล็กๆคนเดียวไปก็มีดูน้อง
ค่ะ
happy มีความสุขได้เรียนมากๆแล้วก็สำหรับเด็กๆเองก็ตามที่รู้ว่าได้มี
ค่ะ
community ที่ว่าเออสามารถ support เขาได้
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าน้องๆบอกว่าเออแล้วมันมีอะไรให้ทำนอกเหนือจากนี้ไหมนอกจากในเชฟฟิลด์เนี่ยมันมีอะไรใกล้ๆมั่งที่น้องสามารถไป explore ให้เขาเรียกอะไรได้เรียนรู้ชีวิตมากกว่าแค่ในห้องเรียน
อืม คือเที่ยวเนาะ ก็คือในตัวเมืองเชฟฟิลด์อะค่ะจะมีอ่าเป็นห้างที่เป็นจะเรียกว่าเป็นห้างก็ค่อนข้างชื่อดังเลยแหละเรียกว่า Meadowhall
อืม
จริงๆมันอยู่ไม่ได้ไกลจากตัว City Center มากสามารถนั่งรถไฟได้ประมาณแบบหนึ่งหรือสองสถานีคือแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็จะเป็นห้างก็สามารถโอเคไปช้อปปิ้งไปดูหนังไป
อืม
hang out อะไรได้
อืม
หรือว่าถ้าอยากจะไปเอ่อเยี่ยมเมืองที่อยู่ใกล้ๆอะค่ะก็มีแมนเชสเตอร์
อืมอืม อื
ที่นั่งรถไฟประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงค่ะ
ม อืม
หรือว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวลอนดอนก็นั่งรถไฟได้เร็วที่สุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
ซึ่งไม่ไกลถ้ารถติดอยู่กรุงเทพก็
ใช่จินเอง <chuckles> จินเองเคยไปลอนดอนแบบไปเช้าเย็นกลับด้วย <chuckles> อันนี้ก็คือทำได้ค่ะทำได้
ทำได้เหมือนกัน อ๋อพี่อยากรู้เอาขอย้อนกลับไปเรื่องของห้องเรียนนิดนึงว่ามันมีอะไรพิเศษในห้องเรียนมั่งสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
Life Project เนี่ยมันคือยังไงแล้วแล้วมัน
อืม
benefit นักเรียนยังไงได้บ้าง
อืม ค่ะสำหรับคณะสถาปัตย์นะคะก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือจะแบ่งออกเป็นสามเทอมเนาะเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมสาม
อืม
เอ่อเทอมหนึ่งกับเทอมสองเนี่ยแต่ละคอร์สเนี่ยจะมีลักษณะการเรียนคล้ายๆกันก็คือจะโฟกัสไปที่ Life Project หรือว่าถ้าเอาเป็นพูดเข้าใจง่ายก็เหมือนแบบเป็น
อืม
design project เนาะที่จะเป็นเอ่อนักเรียนเป็นกลุ่มประมาณสาม
อืม
สี่ ห้าคนประมาณนี้ค่ะแล้วแต่ว่าเอ่อแต่ละวิชาจะแต่ละคอร์สจะจัดกันยังไงก็คือแต่ละกลุ่มเนี่ยจะทำ
อืม อืม
นักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะทำงานร่วมกันเพื่อที่จะทำในตัว life project เนี่ยให้ออกมาสำเร็จโดยที่อาจจะเป็นดีไซน์อาคารขึ้นมาสักอาคารหนึ่งหรืออย่างตอนที่จินเรียนก็จะเป็นการเขาเรียกว่า
อืม
retrofit หรือว่าเป็นการปรับปรุงอาคารที่มันมีอยู่แล้วให้มันมีการประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้มากขึ้นค่ะ
อืมก็เหมือนก็คล้ายๆกับเป็นการทำงานจริงๆนั่นแหละถูกไหมแล้วน้องจินจินได้อะไรจาก
ใช่ค่ะ
Life Project บ้าง
เอาจริงๆอะโอเคเรื่องความรู้อะเราต้องได้แน่นอนเนาะเพราะเราก็ต้องหัดทั้งแบบว่าเอ่อเข้าใจตัวอาคารเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบๆหรือว่าทำยังไงให้อาคารมันมีดีไซน์ออกมาได้แบบดีที่สุดตอบรับกับผู้ใช้งานอาคารแล้วก็เอ่อ
อืม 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 อืม
condition ต่างๆรอบๆได้มากที่สุดแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จินรู้สึกว่าจินได้มากๆเลยก็คือได้เรียนรู้เรื่องภาวะการเป็นผู้นำด้วยความที่เราจะต้องทำงานร่วมกับเพื่อนที่มาจากหลากหลายประเทศเนาะอย่างตอนที่จินทำก็มีหมดเลยทั้งจีนอินเดีย
อืม
อ่าอัลเบเนีย
อืม
มีไต้หวันมีอะไรพวกเนี้ยเยอะมากใช่ค่ะแล้วก็อ่าด้วยความที่อ่าโอเคเราจะมี
international setting อืม
professional background มากกว่าเขาเราก็เลยโอเคอาสาที่จะมาเป็นแบบ leader ของกลุ่มอันนี้ก็คือจะคอยแบ่งว่าอ่ะวันนี้นะไทม์ไลน์ของโปรเจกต์เราวันไหนจะต้องทำอะไรเสร็จบ้างแล้วใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบอะไรซึ่ง
อืม อืม
ก็เราก็ได้ฝึกทักษะการเป็นหัวหน้าทักษะการ management project แล้วก็ทักษะการแบ่งเวลาอะไรพวกนี้ก็คือจะได้หมดเลยเป็น
อืม
soft skill ที่รู้สึกว่าก็ทุกวันนี้ก็ยังต้องใช้อยู่แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้อ่าเป็นตัวเองในทุกวันนี้ด้วยค่ะ
อืม นี่ขนาดแค่ปีเดียวนะ
ใช่มันเข้มข้นมาก
คือ เออคือฟังดูอะเราเล่าด้วยหน้ายิ้มมันสนุกนะ แต่รู้เลยว่าบนนั้นน่ะมันคือความเข้มข้นของการเรียน
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแค่นั่งเรียนคนเดียวทำโปรเจกต์คนเดียว แต่นี่มัน่คือ
ใช
collaboration เหมือนเหมือน real life experience ใน
ใช่ ค่ะ
workplace จริงๆ
ใช่
แล้วทีนี้พี่อยากรู้แล้วเมื่อมันเข้มข้นขนาดนี้เนี่ย แล้ว support ที่เขามีให้กับนักเรียนอะเอาแบบเรื่อง academic นะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของ well-being emotion อะไรพวกเนี้ย
อืม
คือเขา support ยังไงบ้าง
อืม ค่ะในเรื่องของ academic ก่อนเนี่ยคือด้วยความที่ Sheffield เป็นมหาลัยที่ค่อนข้าง international เลยเนาะ
อืม
เอ่อมีนักเรียนต่างชาติเข้าไปเรียนเยอะมากแล้วก็ทางมหาลัยเนี่ยเขาก็เอ่อออกแบบคอร์สหรือว่าหลักสูตรเนี่ยที่รองรับกับนักเรียนเหล่านั้นโดยที่อ่าเขาจะ offer คอร์สที่อย่างเช่นการเขียน dissertation
อื
หรือว่าคอร์สภาษาอังกฤษเพราะว่าแต่ละคนเขาก็อาจจะมีพื้นฐานที่ไม่เท่ากันจินเองก็เคยไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าแน่นอนว่ามันฟรี <chuckles> ใช่ใช่
ม อืม เป็น free support สำหรับ international student
ค่ะเราก็ลงทะเบียนเราถึงเวลาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเราก็ไปเรียนคือนอกจากว่าเราจะได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเราแล้วเนี่ยเราก็ยังได้รู้จักเพื่อนที่มาจากคอร์สอื่นๆด้วยอย่างเช่นจินก็ไปรู้จักกับเพื่อนคนจีนคนหนึ่งเขามาจากเอ่อคอร์สประมาณแบบรัฐศาสตร์อะไรประมาณนี้คือถ้าเราเรียนที่ในห้องเรียนอย่างเดียวเราไม่มีทางได้เจอเขาเลยใช่แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันยังติดต่อกันอยู่ค่ะจากการไปเรียนในคอร์สภาษาอังกฤษอันเนี้ยแหละค่ะ
อืม อืมอืม ไม่เจออืม อืม เพราะฉะนั้นมันก็มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนแล้ว มันคือการสร้าง
ใช่
connection
ใช่ค่ะ
อะไร relationship พวกนี้เนาะอ๋อแล้วในเรื่องของ
ใช่
well-being อะคะ
ค่ะ
เวลาเครียดมากๆ หรือเวลา
อืม
homesick หรือว่า struggle กับการใช้ชีวิตที่นั่นเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
มหาวิทยาลัย support ยังไงบ้าง
ค่ะก็ในแง่การ support ด้าน well-being นะคะคือปีที่จินไปเนี่ยมันจะเป็นปีช่วงที่มันมีโควิดพอดี
อืม
ก็อะอย่างแรกเลยคือเราไปถึงอะเราก็ต้องกักตัวด้วยความที่ตอนนั้นน่ะประเทศไทยโดนแบ่งโดนจัดอยู่ในกลุ่มประเทศสีแดงเพราะว่าเราเป็นช่วงโควิดเดลต้าพอดีเนาะเราไปถึงปุ๊บเราก็ต้องไปกักตัวที่โรงแรมแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการกักตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงยอมรับเลยว่าค่อนข้างสูงถ้าจำไม่ผิดประมาณแบบ
อืม อืม อืม
สองพัน กว่าปอนด์อะไรประมาณนี้เลยค่ะซึ่ง
อืม
Sheffield เนี่ยเป็นหนึ่งในมหาลัยบางส่วนที่เอ่อยินดีที่จะ cover ค่าใช้จ่ายตรงนั้นให้ทั้งหมดฟรีๆ
ให้กับนักเรียนทุกคนเลย
ใช่ทุกคนเลยหรือแม้แต่ว่าคุณมาจากประเทศที่เป็นสีเหลืองก็คือไม่ต้องไปกักตัวที่โรงแรมแต่ว่าต้องกักตัวที่เอ่อที่หอพักอะไรเงี้ย
โอ้โฮ อืม อืม
ทางมหาลัยก็คือ offer ค่าใช้จ่ายในการกักตัวแล้วก็ค่าใช้จ่ายพวกค่าน้ำค่าอะไรเอ๊ยไม่ใช่ค่าน้ำพูดผิดค่าอาหารค่าอะไรพวกเนี้ยหมดเลยค่ะอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือในระหว่างที่เรียนเนี่ยด้วยความที่หลายๆคนเนาะเขาก็ไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกบางคนก็คือแบบไปเจอสภาพอากาศใหม่ๆไปเจอผู้คนใหม่ๆภาษาใหม่ๆแล้วแบบไปตัวคนเดียวเขาก็อาจจะ
อืมโอ้โฮ อ๋อ โอ้โฮ ค่ะ อืม อืม อืม
homesick หรือเกิดอาการเครียดเอ่อเพื่อนของจินบางคนก็คือเป็นซึมเศร้าอะไรอย่างงี้เลยเพราะว่าแบบเขากดดันมากเขาแบบเขาไม่สามารถอ่ารับมือการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขนาดนั้นได้ก็ทางมหาลัยเนี่ยก็จะ
อืม อื ม อืม อื ม ๆ
offer อ่าเหมือนแบบเป็น consultant ให้อะค่ะก็คือใครมีปัญหาก็สามารถไปพูดคุยไปอะไรอย่างงี้ได้หรือว่าถ้ามันเอฟเฟกต์กับการเรียนอะไรจริงๆคือสามารถเอ่อแจ้งไปได้ว่าเออเรามีปัญหาสุขภาพนะเราเครียดเราอย่างงี้คือมหาลัยไม่ไม่ได้เรียกดูหลักฐานเลยเลยคือใช้ระบบเชื่อใจเลยแล้วเราสามารถที่จะขอขยายระยะเวลาการส่งงานของเราได้ค่ะ
อืม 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 โอ้โฮ
เพราะว่าจินก็เข้าใจว่าบางคนเนี่ยเขาก็โดนเอฟเฟกต์พวกนี้มากจริงๆเขาก็ไม่สามารถแบบเหมือนแบบทำงานให้มันทัน
อื มอืม
deadline ได้ก็
อืม
การได้ขยาย deadline มันก็ช่วยเขามากจริงๆค่ะ
คือฟังดูแล้วแบบมหาวิทยาลัยเนี่ย คือเขา เขาแคร์เด็กจริงๆอะแล้วเขาก็คือโอเค
ใช่ค่ะ
process ที่เขามีดูแลเด็กอะเออมันดีมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเรามาดูกันจากตอนที่เกิด
อืม ค่ะ
crisis เช่นโควิดเนี่ยการที่มหาวิทยาลัยตัดสินใจแบบนั้นน่ะพี่คิดว่ามันชัดเจนเลยว่านโยบายเขาเนี่ยคือดูแลเด็กเข้มข้นจริงๆ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณน้องจินจินมากๆจริงๆอยากให้เล่ามากกว่านี้อีกนะเพราะนั้นถ้าน้องๆสนใจที่จะเรียนที่เอ่อเชฟฟิลด์เนี่ยนะคะก็ถ้าน้องเขาอยาก
ค่ะ
เจอพี่จินจินอย่างเงี้ยเขาจะได้เจอหรือว่าเขาจะได้เห็นพี่จินจินที่ไหนบ้าง
ค่ะในงานนี้นะคะก็บูธของ University of Sheffield ตั้งอยู่ที่บูธ เอ็กซ์ ศูนย์ แปด ค่ะ
ค่ะโอเค
แล้วก็สามารถไป follow page ของมหาวิทยาลัยก็ได้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอ่าเป็น alumni เนาะเป็น alumni group ก็สามารถอ่าถ้ามีใครรู้จักกับ alumni หรือศิษย์เก่าอย่างเงี้ยสามารถ reach out ได้เลยค่ะ เชื่อว่าศิษย์เก่าทุกคนเนี่ยสามารถให้คำแนะนำเรื่องประสบการณ์การเรียนหรือประสบการณ์การใช้ชีวิต
อ๋อ
หรือว่าอาจจะแนะนำหอพักที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่แล้วประทับใจให้ก็ได้ค่ะ
อ่าขอบคุณน้องจินจินมากนะคะวันนี้สวัสดีคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี่ค่ะ